ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ อาเซียนยกอินโดนีเซียเต็งแชมป์ของรายการจัดนักเตะชุดใหญ่เต็มระบบนะล่าสุดนั้นหลังประกาศรายชื่อทีมชาติอินโดนีเซียแฟนบอลอาเซียนยกให้ทีมเต็งหนึ่งของรายการนี้หลังจากที่พวกเขาได้นักเตะตัวหลักจากกับจากด้านของชุดคัดบอลโลกมาช่วยทีมมากถึง 6 คนจัดชุดใหญ่มาเป้าหมายของพวกเขาคือเพื่อจะคว้าแชมป์ AFF สมัยแรกในครั้งนี้เท่านั้นโดย 6 แข้งตัวหลักที่มาช่วยทางด้านของทีมชาติอินโดนีเซียในการลุยศึก AFF นั้นก็จะมีอัสนาวีมังโกรัมจากการท่าเรือ FC แบ็คขวาปราตามาอาหารจากสุวรรณ FC แบ็คซ้ายจัสตินโฮฟเนอร์จากวูฟตันวันเดอร์กองหลังไอวานเจนเนอร์จากทางด้านของ FC อูเทรกกองกลางมาเซริโดเฟอร์ดินานจากทางด้านของออกฟอร์ดยูไนเต็ดกลางรุกและก็ราฟาเอลสตราจากทางด้านของบริสเบนโบรกองหน้าตัวเป้าเลยนะเป็นแต่ว่างานนี้นะผมอินโดจัดเต็มนะฮะเพราะฉะนั้นไทยอย่าได้ประมาทนะก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยสู้ศึก AFF ครับในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารินัทด่วนกำหนดเวลาประกาศรายชื่อ 26 แข้งทีมชาติไทยลุยศึกอาเซียนคัพ 2024 วันพรุ่งนี้โดยกันนิดหน้ากอมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่จะประกาศรายชื่อ 26 นักเตะทีมชาติไทยชุดลุยศึกอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ 2024 ซึ่งจะเปิดฉากขึ้นระหว่างวันที่ 8 ธันวาคม ถึงวันที่ 5 มกราคม การประกาศรายชื่อจะมีขึ้นในวันที่ 16 พฤศจิกายน เวลา 16 นาฬิกาซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดทางเพจ FA Thailand ทัพช้างศึกทีมชาติไทยอยู่กรุ๊ป A ร่วมสายกับติมอร์เลสเต้ มาเลเซีย สิงคโปร์และก็กัมพูชาโดยทีมชาติไทยจะประเดิมเกมแรกบุกไปเยือนติมอร์เลสเต้วันที่ 8 ธันวาคม เวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย และก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่านการแข่งขันผ่านทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 AIS Play และก็ BG ประชุมในครั้งนี้นั่นเองนะก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยดิวโจนาธานกับ BG ล่มไปเป็นที่เรียบร้อย โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งดิวของโจนาธานเข็มดีกับบิ๊กไทยลีกนะฮะล่าสุดล่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งบิ๊กดิวกองหลังไทยลีกระหว่างโจนาธานเข็มดีกับ BG ปทุมล่าสุดล่มเป็นที่เรียบร้อยสาเหตุเนื่องมาจากว่าเจ้าตัวเรียกค่าเหนื่อยสูงเกินกว่าตกลงกันได้ซึ่งคาดกันว่าจะอยู่ที่ประมาณ 500,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนอกจากนี้มีแววว่าแข้งรายนี้อาจจะไม่ได้อยู่ทีมเดิมด้วยเพราะค่าเหนื่อยที่รับอยู่กับทีมประมาณราว 2.5 แสนบาทก็สูงเกินระดับเพดานแสนในขณะนี้เช่นกันนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าอนาคตของเจ้าส้มเช้งโจทานเข็มดีจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแพทริกลงสนามส่งท้ายนาบราก่อนจะกลับประเทศไทยนะโดยแพทริก กุนสตาฟสันลงสนามนะฮะส่งท้ายกับนาบราคลับในศึก J3 ก่อนจะกลับ BG ปทุมซึ่งงานนี้หอกทีมชาติไทยลงสนามเป็นตัวจริงให้กับนาบราคลับในช่วงนัดสุดท้ายของฤดูกาลและก็ได้โอกาสในการอยู่ในสนาม 75 นาทีก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกมาโดยผลการแข่งขันปรากฏว่านาบราบุกไปพ่ายชวายสเกนคานาซาวะ 0-1 และสรุปผลงานของแพทริกในการเล่นเจลีก 3 ลงสนาม 24 เกมยิงไป 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ โดยเจ้าตัวนั้นก็เตรียมตัวจะกลับมาร่วมทัพ BG ปทุมหลังจากที่หมดสัญญายืมตัวในครั้งนี้กันต่อไปครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันอนาคตของแพทริก กุนสตาฟสันจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ไทยเบฟคว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 แสนสิริยูธเฟสติวัล 2024 รุ่นอายุ 10 ปี โดยการนี้ไทยเบฟอะคาเดมี่คว้าแชมป์ระดับดิวิชั่น 1 ส่วนตาพัฒน์อะคาเดมี่รองชนะเลิศและก็ยูกิฟุตบอลอะคาเดมี่อันดับ 3 ในฟุตบอลแสนสิริยูธเฟสติวัล 2024 รุ่นอายุ 10 ปี ซึ่งงานนี้บริษัทแสนสิริจำกัดร่วมกับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีจัดการแข่งขันฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ระดับเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีและก็ 12 ปีรายการแสนสิริยูธเฟสติวัล 2024 ณ สนามหญ้าเทียมราฟาเอลโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยงานนี้รุ่นอายุ 10 ปีมีดังต่อไปนี้นะฮะรอบ 2 สาธิตกรุงธนบุรี FC ชนะ KT Blue United 2-1 KK Academy แพ้ BC Academy 0-7 Classic Soccer Academy แพ้ The Winner Academy ไป 0-1 กำนำ D&K FC จากเกาหลีชนะอัสสัมชัญธนบุรีไป 3-0 โยกินฟุตบอล Academy ชนะแสนสิริ Academy นนทบุรี 2-1 เดอะซิกแพ้ตะพัฒน์ Academy 0-2 5429 SC Academy ชนะ JB Academy 1 ไป 3-2 ซิก 6 แพ้ไทยเบฟ Academy 1-2 ส่วนรอบก่อนรองชนะเลิศจัดอันดับบางกอกฟุตบอล Academy แพ้พรามนวลจันทร์ 0-2 YS Academy แพ้โรงเรียนรุ่งอรุณ 2-0 KT Blue Academy ชนะ KK Academy ไป 1-0 ส่วนฝากฝั่งคลาสสิกซ็อกเกอร์ Academy แพ้อัสสัมชัญธนบุรีไป 0-2 แสนสิริ Academy นนทบุรีชนะซิกไป 1-0 JB Academy แพ้ซิกซิกนะฮะไป 0-3 วันนา Academy เสมอแสนสิริ Academy จากรามอินทรา 0-0 ส่วนสำชัญยูไนเต็ดนะฮะ Academy ชนะมีชัย Academy ไป 1-0 สาธิตกรุงเทพชลบุรี FC ชนะ BC Academy ไป 2-0 The Winner Academy แพ้กังนำ D&K FC จากเกาหลี 1-2 ยูกิฟุตบอลอะคาเดมี่แพ้ตะพัดอะคาเดมี่1-2 5429 SC Academy แพ้ไทยเบฟอะคาเดมี่ไป 0-1 ส่วนรอบชิงจัดอันดับก็จะมีดังต่อไปนี้ พรามดวนจันทร์ชนะโรงเรียนรุ่งอรุณ 6-0 บางกอกฟุตบอลอะคาเดมี่แพ้ YS Academy 0-3 KT Blue United ชนะอัสสัมชัญธนบุรี 1-0 KK Academy แพ้คลาสสิกซ็อกเกอร์อะคาเดมี่ 1-5 แสนสิริอะคาเดมี่นนทบุรีชนะซิกไป4-3 เดอะซิกแพ้ JB Academy ไป 1-2 แสนสิริอะคาเดมี่รามอินทราชนะอัสสัมชัญ 1-0 มีชัยอะคาเดมี่ชนะวันนาอะคาเดมี่ 2-1 สาธิตกรุงเทพ ธนบุรี FC ชนะกังนำ DNK FC จากเกาหลีเป็นต่อ0 BC Academy ชนะ The Winner Academy FC ไป 1-0 ตะพัด Academy แพ้ไดเบฟ Academy ไป 0-1 ยูกิฟุตบอล Academy ชนะ 5429 SC Academy ไป 3-2 สรุปผลการแข่งขันประเภทเพลทนะฮะดิวิชั่น 3 Prize นวลจันทร์เนี่ยชนะเลิศโรงเรียนรุ่งอรุณรองชนะเลิศ YS Academy ทีมอันดับที่ 3 ดิวิชั่น 2 KT Blue United ชนะเลิศอัสสัมชัญธนบุรีรองชนะเลิศและก็คลาสสิกซ็อกเกอร์ Academy อันดับ 3 ดิวิชั่น 1 แสนสิริ Academy นนทบุรีชนะเลิศซิกรองชนะเลิศ JB Academy อันดับ 3 ส่วนประเภทครับนั้นก็จะมีดิวิชั่น 3 แสนสิริ Academy รามอินทราชนะเลิศนะฮะอัสสัมชัญยูไนเต็ด Academy รองชนะเลิศและก็วันนา Academy อันดับ 3 ดิวิชั่น 2 สาธิตกรุงเทพธนบุรีชนะเลิศกังนำ DNKFC รองชนะเลิศ BC Academy อันดับ 3 และก็ดิวิชั่น 1 ไทยเบฟเวอเรจ Academy ชนะเลิศตะพัด Academy รองชนะเลิศและก็โยกิฟุตบอล Academy อันดับ 3 ในครั้งนี้ถือว่าการแข่งขันของฟุตบอลแสนสิริ Youth Festival 2024 นะฮะก็ประสบผลสำเร็จนะครับก็ถือว่าได้ทีมที่เป็นเรียกว่าอนาคตของชาติเลยก็ว่าได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเผยหลังเกมประจวบบุกเสมอลำพูนไป 0-0 สะสมพบประเสริฐกุนซือพีทีประจวบ FC ได้กล่าวหลังนำลูกทีมบุกไปเจ้าลำพูนวอริเออร์ไป 0-0 ศึกฟุตบอลที1ในฤดูกาล 2024 นัดที่ 14 เมื่อวันที่ผ่านมาณสนามลำพูนวอริเออร์สเตเดียมผลจากเกมดังกล่าวทำให้ทัพต่อพิฆาตยังไม่แพ้ใครในลีก 7 เกมติดต่อกันชนะไป 3 เสมอ 4 ส่วนภาพรวมทั้งหมดแข่งไปแล้วมากถึง 14 นัด ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ไป 3 มีทั้งหมด 23 แต้มรั้งอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนหลังจบเกมโค้ชเตี้ยเปิดเผยนะว่าก็ต้องบอกเลยนะว่าลำพูนเนี่ยเขาทำได้ดีแต่เรานั้นก็ทำได้ดีกว่าฐานะทีมเยือนของเราก็เริ่มดีขึ้นนะแต่ก็ต้องแก้ไขต้องเปลี่ยนผลเสมอให้เป็นชนะก็ต้องชื่นชมน้องๆนะฮะที่เล่นด้วยระบบเบียบวินัยแม้ว่าบางช่วงจะมีหลุดไปบ้างในครั้งนี้ก็ตามทีและนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ